ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้ เรื่องราวที่เรากำลังจะคุยกันนี้ ก็ผมก็ขออนุญาตที่จะหยิบยก เรื่องราวของ ข่าวดัง ในแวดวงการเกษตรในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่ององุ่น ผมคงไม่ลงรายละเอียดแล้วว่าองุ่นพันธุ์ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่ามีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่ง ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ เขาก็จะออกข่าวมาอย่างเงี้ยทุกปี เนี่ยเดี๋ยวไม่องุ่นก็พืชผักนู่นนี่นั้น โดยอ้างเหตุผลว่า ไปเก็บตัวอย่างมาจากตลาดนู่นนี่นั่นนั่นนั่น แล้วก็จะบอกว่า พบสารเคมี ปนเปื้อนและก็ตกค้างอยู่ในผลผลิต ทุกปีครับ และดูเหมือนว่าเขาจะออกมาพูดปีละครั้ง ก็ไม่รู้ว่าเขามีวัตถุประสงค์เหตุผลอะไรยังไง จะเจตนาดีว่าเพื่อเป็นการเตือนให้ชาวบ้านระมัดระวังเรื่องการใช้สารเคมีหรือว่าพิษภัยจากสารเคมี หรือว่าจะประสงค์ร้าย เพราะว่าเกลียดชัง สารเคมีฉันจะไม่แตะไม่ต้องสารเคมีเลย ปีนึงก็ออกข่าวแล้วก็ออกทุกปีนะ ทิดบ้วนมองมาก็เคยทักท้วงมาเกือบทุกปีจนเบื่อแล้ว ปีนี้ก็ได้ท่านอาจารย์ เจษฎา นะฮะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ออกมาพูดแบบโป้งๆตรงไปตรงมา ทีนี้ระหว่างอาจารย์เจตกับผมเนี่ย ท่านอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยแจ๋วจริงๆครับ นะท่านเก่งกว่าผมเยอะเพราะอะไร เพราะท่านกล้าด้วย นะท่านรู้อะไรท่านกล้าพูดกล้าอะไรแต่ผมนี่ยัง ขี้กลัว ไม่อยากจะไปมีเรื่องมีราวกับคนนู้นคนนี้คนนั้น นะ แต่ตอนที่เขาสู้กันเรื่องพาราควอต ผมก็ออกมาสู้กับเขาเพราะว่าอาจารย์ท่านถามผมว่าแล้วอาจารย์บ้วนจะว่าไงเรื่องนี้ผมก็เลยต้องพูดไป คืออย่างนี้ครับ ผมว่า จากข่าวที่ออกมาเนี่ย ตอนแรกพิธีกรที่จัดรายการร่วมกับผมที่ FM 100.5 เขาก็นำเสนอข่าวเนี้ย ว่าอยากให้พูดข่าวนี้ ผมก็ ปฏิเสธไป บอกว่าข่าวนี้ผมจะไม่พูด เพราะผมไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อ แล้วก็เป็นเครื่องมือ ของคนที่นำเสนอข่าวนี้ นะฮะผมก็บอกขอไม่พูด แต่ผมไม่พูดคนอื่นก็พูด ที่สุดมันก็เป็นข่าว จะเป็นเพราะข่าวที่เขา มีไฟบังคับต้องพูดหรือจะโดยรู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้แหละ แต่ผลที่ตามมาแน่ๆคืออะไรครับ แม่ค้าที่ขายผลไม้เจ๊งครับ เจ๊ง เพราะอะไรครับ คนก็ไม่กินองุ่น เพราะไปฟังข่าวมาบอกว่าเนี่ยมีพิษสารเคมีไอ้นู่นไอ้นี่ตกค้างอยู่ มีสารต้องห้าม นะฮะ ที่เราเลิกใช้แล้วตกค้างอยู่หนึ่งตัวอย่าง ปะโถ นะ เนี่ยอย่างเงี้ย และผลที่ตามมาเลยครับ หายนะไปกี่ครอบครัวครับนะ คนค้าคนขายเขาเจ๊งไปเท่าไหร่ แล้วถามว่าทำไมทิดบ้วนมาไม่พูดเอาก็ผมรู้นี่ ผมรู้รายละเอียดลึกๆเพราะฉะนั้นผมมักจะพูดกับพิธีกรที่จัดรายการร่วมกับผมบอกว่า อะไรที่มันเป็นปัญหาในแวดวงการเกษตร บางครั้งเราก็ไม่ออกมาพูดในที่แจ้ง แต่ถ้าคุณเจตนาดี คุณมีเป้าหมายดี คุณก็ต้องไปแจ้งหน่วยงาน และเราก็ต้องมีการปฏิบัติการโดย ผู้ค้าขาย ได้รับประทานผลผลิตที่ปลอดภัย และผู้ค้าขายก็ยังขายผลผลิตได้และไม่กระเทือนไปถึงในระดับประเทศ เพราะว่าถ้าเรา หาเรื่องกับเขา เขาก็หาเรื่องกับเรา พอเขาก็ส่งมาขายเราเราก็ส่งไปขายเขา แล้วความจริงมันคืออะไรครับ ความจริงก็คือว่า คุณไปตรวจเถอะ สารเคมีในสารป้องกันกับใน พืชผักผลไม้ต่างๆมันเจอทั้งนั้นแหละ แต่ มันพบ ในปริมาณ ที่มาตรฐานหมายความว่า มันพบได้มีได้ แต่มันไม่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย ผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นชัดๆกรณีฝุ่น PM 2.5 เห็นไหมถ้าวัดมาสภาพอากาศสีเขียวอันนี้ปลอดภัย นะเริ่มเป็นสีเหลืองไม่ปลอดภัยละ สีแดง หนักละ ถ้าสีม่วงหนักมาก นั่น แต่เราสามารถทำให้ในอากาศของเราเนี่ย มันไม่มีฝุ่นเลยได้ไหม มันไม่มีมลพิษ อยู่ในอากาศเลยได้ไหม ไม่ได้ ไม่มี เพียงแต่ว่าเรามีแล้วเราควบคุมให้มันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยเหมือนกันครับ ในวงการเกษตรในยุคปัจจุบัน ใครอยากทำเกษตรอินทรีย์เชิญ แต่โดยทั่วไปมาตรฐานโลกเนี่ย เขาก็ทำเกษตร GAP Good Agricultural Practice ทำแล้วผลผลิตปลอดภัยสิ่งแวดล้อมปลอดภัยผู้ปลูกปลอดภัย ทำไมท่านไม่บอกให้หมด เวลาออกข่าวมาออกข่าว พบตัวอย่างเก็บตัวอย่างองุ่นมาเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นทุกตัวอย่างพบสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช นะแต่ไม่พูด ว่า ในปริมาณที่ไม่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย ทำไมไม่พูด ท่านมีเจตนาอะไรผมก็ไม่ทราบ แล้วก็ไปดู คนบางคนก็แปลกแล้วอยู่ประเทศไทยเนี่ย ทำไมเขารวยกันล้นฟ้ามหาสมุทร และบางคนเนี่ย ไม่มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งเลย นะฮะ ทำเรื่องนู้นทีออกข่าวเรื่องนั้นทีออกข่าวเรื่องนี้ทีมีกินมีใช้มีอยู่ ไม่รู้เขาดำรงอาชีพด้วยการประกอบอาชีพอะไรผมก็ไม่เข้าใจ นะแต่นี่ผมก็ไม่ได้ไปกล่าวหาใครนะเพียงแต่ผมสงสัยเฉยๆ ก็เหมือนกับในแวดวงการในบ้านเมืองเรา สมัยก่อนเราก็มีนักร้องร้องเพลงเพื่อหาเลี้ยงชีพ เดี๋ยวนี้เราก็มีนักร้องแต่ไม่ได้ร้องเพลง ร้องเรียน นะฮะแล้วสุดท้ายเป็นอะไรท่านดูดิครับ โอ้โหวันนี้สังคมไร้ศีลไร้ธรรม ไร้ศีลยังไง ก็คุณโกหกอ่ะคุณพูดไม่หมดอ่ะ เห็นไหมคุณไม่บอกความจริงทั้งหมด ก็ กราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่ง ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าพบในปริมาณที่ไม่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย นี่ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นมันมีปนเปื้อนได้และไอ้ที่มาพูดกันมากว่า ล้างยังไง ไอ้นั่นน่ะมันเป็นกิจวัตรประจำวัน ที่คุณจะบริโภคคุณจะกินอะไรเนี่ยคุณต้องล้างอยู่แล้ว ล้างเบื้องต้นก็ล้างน้ำสะอาด เอาถ้ากลัวก็น้ำส้มสายชูน้ำเกลือหรือจะเป็นเบกกิ้งโซดา ก็ต้องล้างฮะมันก็เป็นเรื่องปกติ นะและนอกจากล้างแล้วนะเวลาจะกินเนี่ย เพื่อให้ปลอดภัย นะจากพยาธิจากอะไรต่ออะไร เราก็ต้อง มีการ ปรุงให้สุก นะทำให้สุก มันก็จะพบปลอดภัยแต่อย่างผลไม้เราต้องรับประทานทั้งผลอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็เป็นข้อยกเว้นที่สุกไม่ได้ ทำไมทิดบ้วนบางมามีประสบการณ์เรื่องนี้ผมเคยทำบาปมาแล้วครับ ทำบาปโดยไม่ตั้งใจ วันหนึ่งหน่วยงานราชการตอนนั้นหน่วยงานราชการ ไปตรวจ พบ สารพิษตกค้าง ในดอกมะลิ ในปริมาณมาก มากเกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย นะไอ้อย่างนี้เราต้อง ถ้าสมมติเขาก็ ออกข่าวมาแล้วก็งับข่าวมาพูด ผมไปเจอชาวสวนมะลิที่รู้จักกัน บอกคุณรู้ไหมนะคุณพูดคำเดียวนั่นนะ กี่ครอบครัว ที่หายนะ มะลิเขา ผลิตโดยมาตรฐาน มีความปลอดภัย เขาก็เลยพลอยขายไม่ได้ไปด้วย เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมา ผมก็กรองข่าวโดยดูว่าคนที่ปล่อยข่าวนี้ออกมาเนี่ยเขาวัตถุประสงค์อะไร เพราะยุคนี้มันเป็นยุคที่บางทีก็ขว้างหินถามทาง นะบางทีก็ปล่อยข่าวเพื่อให้คนเอาข่าวเนี่ยไปขยายความต่อแล้วก็อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันเป็นสังคมปลิ้นปล้อนหลอกลวง นะและไม่พูดให้ครบ ในข้อความเป็นจริง นะฮะอันนี้ผมก็ขออนุญาตวิเคราะห์แล้วก็แจ้งข่าวคราวเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าทำไมเขาพูดกันคึกโครมอาจารย์บ้วนทำรายการเกษตรอยู่แล้วทำไมทีข่าวเรื่องนี้ไม่พูดอ้าวก็ตามเสียงเรียกร้องผมก็พูดให้ท่านฟังแล้วนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไว ได้ผลผลิตสูง คุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร